สวัสดีค่ะทุกคน wanisa Style วันนี้ก็มีเมนูผัดผักมาฝากนะคะ ผักของเราวันนี้เป็นถั่วงอกค่ะ เราจะผัดถั่วงอกใส่สามชั้น แล้วก็เต้าหู้กันนะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ มีสามชั้น มีเห็ดหอม มีเต้าหู้ ถั่วงอก แครอท แล้วก็ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ ทุบกระเทียมนะคะ พอหยาบๆเท่านั้นละค่ะ เจียวกับน้ำมันให้หอม แล้วก็เอาสามชั้นสไลด์เนี่ยลงไปผัดก่อนเลยค่ะ หมูสามชั้น สุกประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ใส่เต้าหู้แล้วก็เห็ดหอมสด เอาลงไปผัดพร้อมกันเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ไฟก็ปานกลาง ค่อนข้างแรงนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มรสนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับหมู ใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันจนหมูสุกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ถั่วงอกแล้วค่ะ ถั่วงอกกับแครอทซอยเล็กๆเนี่ยเราใส่ลงไปพร้อมกันเลย ไฟแรงๆนะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาลงไปผัดตอนนี้ก็กลิ่นหอมมากๆค่ะ ไฟแรงๆ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ถั่วงอกจะได้ยังกรอบอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับผัดถั่วงอกของเรานะคะ วันนี้ผัดจานใหญ่เลยค่ะ ชิมดูให้ถูกใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขาดเหลือยังไงเราจะได้เพิ่มเติมได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จาน กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่ติดน้ำปลาพริกก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจและก็พลังบวกที่มีให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้โชคดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ